สบายดีป่ะลุง
还有个还有你用了没？
เออ
สวัสดีลุงไงไหม
บังหามก็สบายดีป่ะลุงนะแม่
还有用用，
เออ
สวัสดีครับ
那你了没？
เออสบายดีแม่ดำ
เจ้าเห็นไหมเจ้า
สบายดีพี่น้อง
บังหามเห็นนะแม่
เจ้าเห็นไหม
เออ โอ้ยสบายดีกับฮอดบ่แนมเบิ่ง สุบหน่อไม้แต่เมื่อคืนนี่ผู้ได้พี่น้องอันนี้อ่อมกบ อ่อมกบใส่ยอดบักบวบ อันนั้นอิหยัง เซซวนเซเซสวนเซซวน เจใส่แดกแบ่งขึ้นมาให้ เขาเอิ้นอิหยังเซสวนเขาเอิ้นเซซวน เซจนล่ม มาพี่น้องหมุดจอมากินนำกัน อย่าไปนะตี้ให้นั่งน้ำแน่ มาห้ามกินหยัง
กินอบ
เนี่ยนี่พ่อมาห้าม ต้มไข่ ต้มไข่ใส่
ยุ่งเลยล่ะ
แม็กกี้อีเมเห็ดไหน สบายดี มาเด้อพี่น้อง
อืมขาว
เผากินเผาเบิ่งหนัง
อ๋อครบเนาะ
แต่จะ นั่นเด้อ
แต่ทำไมส่ง
แล้วแม่สมแสดงก็ไปกินน้ำแล้วอ่ะ โอ้ สมเกินน่ะ
มันจะมันมาส่ง
กันเอาเมื่อจังหันมันยังทำรักว่าสมโพดอ่ะ ไม่เห็นสมแล้วแม่เฮ้ยเราอ่ะ มาสมมันกับข้าวเราอ่ะ บ่เราอ่ะผูข้าว
เพื่อจะเป็นส่ง อืม นางมาใหม่ปักนี่ อ้วนเนาะทำไมใหญ่
อ่อมกบเผาพี่น้อง
อืมจะลงมาตัวแล้วตัวละลายเลย
อบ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 
มันเบิดแล้วนะลูก
อืม
มื้ออื่นยังให้แม่ใหญ่ปิ้งให้อีก
อืม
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 มาเบิดเบิดไป
อืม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 
เขาจะได้ยังมั่นค่ะ
นั่นนะ
ฮะ
อยากอันไหนก่อน
จะได้ค่ะผูอยู่กระทังผู
โอเค
มันบ่ชุกอยู่กระถางอ่ะ
เอาเอาในแม่ไม้นี่เสือน
หัวเฮ้ยอะ
เออไปเจ้าแล้ว
เอ๊ะ
เออมันก็ทุกป่ามันนะ
อ้าว ฝนพี่น้อง
ยาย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 
มันมาแห้งๆมันนั่งเก่งเยอะนี่นะ
เอาเพื่อนไอ้วันน่ะบ่เศร้าก็พากันไปขัวในนาดูใกล้ๆ แม่บักดำมื้อน่ะมันกับเห็นเบิดหลาย ไปให้ละเบิ่งให้ พอไปก็คงแม่นแล้วสิเอ็กโลด ก็บอกอาการเล่าแล้วก็เบิ่งให้
แล้วละอันยุงเลย
เราบ่ได้เอาเขาเอ็กโลด เพราะแม่บักดำเนี่ยนั่งจมอยู่แล้วจังเอ็ก มันเป็นทางในนี่แหละฐานหมอเอ้ยญาตินี่แหละฐานหมอเอ้ยอยู่ เอ็กบ่เราก็ว่าแหละ เอ็กผัดว่า
ของเราก็จะหูเนาะ
ความเบื่อไอ้กูหันเลยไปแต่เดียวมันหูพล
อืม เซ็นเรามานะให้เราก็ว่าเซ็น
ว่าตอนนี้มันนี่นะ เขาบอกกินแล้วไปนอนอยู่บ่อนไปหมองพะลมผมไว้ไว้
ไปเลย นั่งไปล้มแบบนี้ไปเลยนี่ไปล้มไหม อันยุ่งจริงเหรอ
อืมว่า
ฮะ
ไปแล้ว
กินได้ข้าวใบเกลือกับตำไข่ไก่ มันน่ะมากินเลย มากินกับอันไข่ แม่ต้มไข่ ใส่มะกี้
ดำแต่จะเป็นเมืองนางเป๊ะนะ เดี๋ยวจะได้
อยากดังอะมันดังเพราะพระ เจ้าก็ไปเอาอ่ะอัน หยังก็ใบพลือซีมาปลูกไว้คือปลาทุ่ม
อืมคนละสี
มันมีแนวกันบ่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 มี
ยังแบบคนละสี
มันเป็นคือฟ้ามือมันก็เป็นน้ำในใบ มึงรถชูแต่เปิ้งเปิ้ง ป้าบริยานป้ามีแนวกัน ต้นบักใหญ่
มันเห็ดได้บ่
มันเห็ดของคนลอยจนดิ้นแข็งอยู่ซาน
เรื่องเขาเอากินกับเกลือเลย เราถ่ายลงในคลิปจักเบิ่งในโทรศัพท์
มีแต่ป้ามีของดี โทรทัศน์กับโทรทัศน์ขาวดำ แพงแต่กี้
หมุนหา
มึงรถนั่งมึงรถ ทุกสิ่งอย่างยัง
เวลาเบิ่งหนังเพิ่นน่ะพาก พากไปก่อนหนังโลด
บ่นั่งอีอันนี้นะมันเป็นนางเอกหรือตัวโกงบ่นั่งบ่ มึงนำกันกูมือกูมือ นางบ่เข้าใจ
เยอะคนนะ
ไปอยู่พัดลมไปลูกละ คนเก่งมาไว้
ไม่ได้เข้าใจนี่เนาะเบิ่งหนังน่ะพากไปก่อนเลย
เอาไว้ลูกละ
ถ้าโอนจะต้มอยู่แล้ว
บ้างก็อาจจะแจ้งอยู่อย่างนี้
เนี่ยเออห้าน่ะบ่มักเนาะนึงเนี่ย แล้วเห็ดตอนกบใหญ่ก็เด้อ
มันจะที่ไหน อย่างโซนจะมือหู เขียนหู
ไปนอนมึงอยู่บอนแม่ใหญ่ผมไปลูกหลาไป
แล้วทำ
อืม อืม รอไปสั่งแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว